เสร็จกันมาที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะครับถ้าใครได้ติดตามผมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจะเห็นคันนี้ตั้งแต่เริ่มทำนะครับวันนี้ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปส่งลูกค้าพร้อมๆกันนะครับแต่เบื้องต้นวันนี้เราพามาตรวจเช็คนะครับก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้ผมจบกับลูกค้าไปในราคา ห้าแสนสามหมื่น บาทได้สภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นของแต่งให้ก็จะมีเป็นพวก ครอบกระจกโครเมียมนะครับใบปัดน้ำฝนสแตนเลสนะครับพวกนี้เราก็ทำสีให้ใหม่นะครับ ก็แก้ม โครเมียมนะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยแบบนี้นะครับกันชนหน้าโครเมียมคันนี้แต่งในสไตล์เรียบๆนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับยาวสี่เมตรสามสิบหลังคาเป็นหลังคากระจกต่อให้ใหม่นะครับสีเราเก็บให้ใหม่ทั้งคันงานกระบะพวกนี้เราขึ้นให้ใหม่นะครับ ใต้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างมีเป็นพวกไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ ไฟราวข้าง แอล อี ดี ให้ส่วนล้อแล้วก็ทำเป็นสี ล้อบอลนะครับตัดด้วยดุมแดงสวยๆเหมือนเดิมนะครับ แม้กระทั่งพวกสีคัดซีพวกนี้นะครับเราก็เก็บให้สวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าจะไปวิ่งเป็นรถ สองแถวรับส่งนักเรียนนะครับคันนี้ก็ทำเป็น ท้ายเต็มสเต็ปนะครับบันไดใหญ่นะครับ ส่วนด้านในเราก็มีพัดลมให้ เหมือนเดิมนะครับ ปกติรถสี่เมตรสามเรา ใช้แค่สองตัวนะครับลูกค้าอยากได้เพิ่มเป็นสามตัวเราก็จัดให้นะครับมีเบาะกลางให้พร้อมนะครับ นะครับกระบะใหม่ๆเลยลูกค้าไปพร้อมใช้งานแบบยาวๆนะครับ สี่เมตรสามสิบนะครับ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะพาไปส่งมอบด้วยกันนะครับเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เช้ารถถึงลูกค้าจะดูว่าลูกค้าจะถูกใจไหมครับแม้กระทั่งพวกสติกเกอร์ สาม เอ็ม พวกนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งไปให้พร้อมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีก หนึ่งคันนะครับ หนึ่งคันที่ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ ราคาย่อมเยาลงมานะครับอย่างคันนี้ก็ ไม่ได้ใส่กระจกนะครับแบบนี้ก็จะลดลงมาได้อีกประมาณเกือบ สี่หมื่น นะครับ อันนี้ก็กำลังเร่งเก็บงานส่งลูกค้าเหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งร้อยสามสิบรุ่นเดียวกันนะครับยาวสี่เมตรสามสิบ คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสไตล์นะครับมีสีสันลวดลายเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เอาเป็นหลังคาแบบผ้าใบนะครับด้านในแล้วก็มีพัดลมให้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าอยากได้พัดลมแล้วก็ติดตั้งให้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสไตล์นะครับมีสีสันสดใสสวยงามเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็เหลือแค่ทำหมวกข้างหน้าแล้วก็ใส่ชุดแต่งด้านล่างนะครับก็พร้อมที่จะ ส่งมอบลูกค้าได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์แต่งแบบเรียบๆนะครับหลังคากระจกนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้านะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปส่งมอบรถพร้อมๆกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่การติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับพรุ่งนี้มาดูนะครับว่ารถถึงบ้านลูกค้าลูกค้าจะถูกใจแฮปปี้ไหมนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ